ความหมายของการปฐมพยาบาล การปฐมพยาบาลหมายถึง การให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บ ณ สถานที่เกิดเหตุ โดยใช้อุปกรณ์เท่าที่จะหาได้ในขณะนั้น ก่อนที่ผู้บาดเจ็บจะได้รับการดูแลรักษาจากบุคลากรทางการแพทย์ หรือส่งต่อไปยังโรงพยาบาล วัตถุประสงค์ของการปฐมพยาบาล วัตถุประสงค์ของการปฐมพยาบาลมีดังนี้ 1. เพื่อช่วยชีวิต 2. เพื่อเป็นการลดความรุนแรงของการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วย 3. เพื่อทำให้บรรเทาความเจ็บปวดทรมาน และช่วยให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็ว 4. เพื่อป้องกันความพิการที่จะเกิดขึ้นตามมาภายหลัง หลักทั่วไปในการปฐมพยาบาล หลักทั่วไปในการปฐมพยาบาลมีดังนี้ 1. เมื่อพบผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บ จะต้องรีบช่วยเหลือทันที 2. ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในกรณีที่จะมีอันตรายต่อชีวิตโดยรีบด่วนก่อน 3. อย่าให้มีคนมุง ทั้งนี้เพื่อให้มีอากาศปลอดโปร่ง 4. จัดให้ผู้บาดเจ็บอยู่ในท่าที่เหมาะสมในการปฐมพยาบาล 5. บันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ อาการ และลักษณะของผู้บาดเจ็บ 6. อย่าทำการรักษาด้วยตนเอง ให้ทำเพียงการปฐมพยาบาลที่จำเป็นอย่างถูกต้อง การปฐมพยาบาลผู้ป่วยเป็นลม วิธีปฐมพยาบาลผู้ป่วยเป็นลมมีดังนี้ 1. รีบนำผู้ป่วยเข้าในที่ร่มที่ใกล้ที่สุด 2. ให้ผู้ป่วยนอนหงายแล้วยกศีรษะให้สูงกว่าลำตัว 3. อย่าให้แอมโมเนียหรือยากระตุ้นหัวใจ เพราะจะกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้น 4. ขยายเสื้อผ้าของผู้ป่วยให้หลวม เพื่อให้เลือดหมุนเวียนได้สะดวก 5. เมื่อผู้ป่วยรู้สึกตัวแล้ว และร่างกายเย็นมาก ให้เอาผ้าห่อคลุมตัวให้อบอุ่น และหาเครื่องดื่มร้อนๆให้ดื่มเพื่อความอบอุ่นแก่ร่างกาย 6. ถ้าผู้ป่วยยังไม่รู้สึกตัว ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็ว
สวัสดีครับ วันนี้พี่หมอกับพี่พยาบาลมาให้ความรู้ในกรณีของการเป็นลม เรามาดูกรณีแรกกันดีกว่าครับ เป็นลมหมดสติสำหรับอาการคนเป็นลมหมดสตินะครับ เราสามารถเป็นได้อยู่ตลอดเวลา เป็นอาการที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ และอาจจะมีได้หลายสาเหตุด้วยกันครับ
สาเหตุการเป็นลมหมดสติ เช่น เหนื่อยหรือร้อนจัด หิวหรือเครียด
ต่อไปเรามาเรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ผู้ป่วยกันเถอะครับ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่อผู้ป่วยเป็นลมหมดสติ ในขั้นตอนแรกนำผู้ป่วยเข้าที่พักในที่ร่ม และมีอากาศถ่ายเทสะดวก 2. ให้ผู้ป่วยนอนราบ และคลายเสื้อผ้าให้หลวม ห้ามให้น้ำหรืออาหารทางปาก 3. ใช้ผ้าชุบน้ำเย็น เช็ดเหงื่อ ที่หน้าผาก มือและเท้า 4. ให้ผู้ป่วยดมแอมโมเนีย 5. จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่เหมาะสม โดยให้ผู้ป่วยนอนตะแคงคว่ำไปทางด้านใดด้านหนึ่ง 6. ถ้ามีอาการไม่ดีขึ้น ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน หรือโทร 1669 ครับ
การปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดแผล การปฐมพยาบาลแผลฟกช้ำ 1. ให้ประคบบริเวณนั้นด้วยความเย็น เพราะความเย็นจะช่วยให้เลือดใต้ผิวหนังบริเวณนั้นออกน้อยลง โดยใช้ผ้าชุบน้ำเย็นประคบ หรือใช้ผ้าห่อน้ำแข็งประคบเบาๆ 2. ถ้าบาดแผลฟกช้ำเกิดขึ้นกับอวัยวะที่ต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอ เช่น ข้อมือ ข้อเท้า และข้อศอก เป็นต้น ให้ใช้ผ้าพันแผลชนิดเป็นม้วนที่ยืดหยุ่นได้พันรอบข้อเหล่านั้นให้แน่นพอสมควร
อื้อหือ อย่างเจ็บ ผ้าสะอาด น้ำเย็น โอ้โห แดงเลย ช้ำไปหมด ขั้นแรก เทน้ำเย็นลงบนผ้าสะอาด 2. นำผ้ามาประคบบริเวณฟกช้ำ ควรประคบเย็นภายใน 48 ชั่วโมง ด้วยน้ำเย็นหรือน้ำแข็ง วันละ 2-3 ครั้ง ครั้งละประมาณ 15-30 นาที
การปฐมพยาบาลแผลถลอก 1. ให้ชำระล้างบาดแผลด้วยน้ำสบู่และน้ำสะอาด 2. ใช้ปากคีบสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% พอหมาดๆ เช็ดรอบๆ บาดแผล 3. ใช้สำลีชุบยาแดงหรือทิงเจอร์ใส่แผลสดสีส้มๆ ทาลงบาดแผล 4. ระวังอย่าให้บาดแผลถูกน้ำ 5. ไม่ควรแกะหรือเกาบาดแผลที่แห้งตกสะเก็ดแล้ว เพราะทำให้เลือดไหลอีก
ปฐมพยาบาลแผลถลอกให้ลูกรัก ลูกรักวัยซนมักจะมีแผลถลอกจากการหกล้มได้บ่อยค่ะ เราจึงขอแนะนำวิธีการปฐมพยาบาล และทำความสะอาดเพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อได้ค่ะ ขั้นตอนแรกรีบล้างเศษดินหรือฝุ่นผงที่แผลออกให้หมด ด้วยน้ำสะอาดและสบู่ แล้วใช้ผ้าสะอาดซับแผลให้แห้ง จากนั้นใช้สำลีหรือคอตตอนบัดชุบแอลกอฮอล์เช็ดล้างแผล โดยเช็ดรอบๆแผลเพื่อฆ่าเชื้อโรค ไม่ควรเช็ดลงบนบาดแผลโดยตรง เพราะจะทำให้เจ็บแสบมากเนื่องจากยังเป็นแผลสด ต่อไปให้ใช้สำลีชุบยาฆ่าเชื้อหรือเบตาดีน ใส่แผลสดทาลงบนบาดแผล แล้วปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ต้องปิดบาดแผล ยกเว้นบาดแผลที่เท้าหรือแผลใหญ่ จึงควรปิดด้วยผ้าก๊อซสะอาด เพื่อป้องกันฝุ่นละออง ระวังป้องกันและสอนลูกไม่ให้บาดแผลถูกน้ำ หรือซับแผลให้แห้งหลังชำระล้างร่างกาย และไม่ควรแกะหรือเกาบาดแผลที่แห้ง เพราะอาจทำให้เลือดออกซ้ำหรือติดเชื้อได้ค่ะ
การปฐมพยาบาลเมื่อมีบาดแผลถูกแทงหรือยิง 1. แผลถูกแทงหรือยิง ส่วนใหญ่เป็นบาดแผลฉกรรจ์และอันตรายมาก ควรนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน 2. ระหว่างทางควรช่วยห้ามเลือดที่ไหลออกมาภายนอก โดยใช้ผ้าสะอาดกดบนแผล ส่วนเลือดที่ออกภายในซึ่งเรามองไม่เห็นนั้น อาจใช้ผ้าห่อน้ำแข็งประคบรอบๆแผล 3. สังเกตอาการผู้ป่วย ถ้าพบว่าหยุดหายใจหรือหายใจแผ่วให้ผายปอดทันที หรือหัวใจหยุดเต้นหรือแผ่วเบาให้รีบนวดหัวใจร่วมกับการผายปอด
สำหรับการปฐมพยาบาลนะคะ คืออย่างแรกเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ เหมือนเดิมคือต้องดูความปลอดภัยของทั้งตัวเอง คนรอบตัวนะคะแล้วก็ตัวผู้ป่วยเองนะคะ ว่ามีความปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าสถานการณ์ดูปลอดภัยแล้ว เราสามารถเข้าไปดูอาการผู้ป่วยได้ เราก็ค่อยเข้าไป นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นผู้ป่วยคนที่สองเนาะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่เข้าไปได้เสร็จปั๊บเราก็ ทั่วไปเลยค่ะเรื่องไปเรียกประเมินก่อน ว่าคนไข้รู้สึกตัวหรือเปล่า ถ้าไม่รู้สึกตัวก็ถ้าไม่หายใจให้สังเกตการหายใจต่อ ถ้าไม่หายใจด้วยก็แปลว่าน่าจะมีภาวะหัวใจหยุดเต้นแล้ว อันนี้ก็ให้ทำการเริ่มทำการนวดหัวใจเพื่อฟื้นคืนชีวิตได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคนไข้เนี่ยยังรู้สึกตัวอยู่ เราก็ดูว่าภายนอกเขาอะค่ะ มีเลือดออกตรงไหนไหม เลือดออกตรงรอยข้อต่ออะไรหรือเปล่า หรือว่ามีเลือดกองนองพื้นรุนแรง อันนี้เราก็ไปหาต้นตอของเลือด แล้วก็ทำการหยุดเลือดไว้ อาจจะใช้การที่เราไปหาผ้าสะอาดหรือว่ากอซอะค่ะ กดบริเวณบาดแผลไว้ ใช้การกดค้างนะคะ ก็คือเอาหนาๆเลย เป็นผ้ากอซผ้าสะอาดนะคะ แล้วก็กดบริเวณที่มีเลือดออกไว้ กดค้างไว้นะคะยังต่ำประมาณ 10 นาทีนะคะ ไม่กดแล้วเอาออกมาดูหรือกดแล้วก็ปล่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องการความดันของแรงเราที่กดลงไปเนี่ยเพื่อจะหยุดเลือดอะค่ะ ก็ทำให้เลือดที่เราอุตส่าห์กดไว้เพื่อหยุดมันนะคะ มันก็จะยังไหลออกนะคะ แล้วก็มัน ความดันของแรงที่กดนะคะ มันจะไม่เพียงพอที่เราจะหยุดเลือดนั้นได้อะค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือต้องรีบโทร 1669 หรือว่ารถโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าคนไข้จำพวกนี้เนี่ย ส่วนมากนะคะจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดเพื่อหยุดเลือด แล้วก็แก้ไขอวัยวะที่เสียหายภายในร่างกายค่ะ
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นผู้ป่วยชักเกร็ง 1. เมื่อมีการชักเกิดขึ้น จัดให้ผู้ป่วยนอนลงกับพื้นในบริเวณที่ปลอดภัย 2. หาหมอนหรือสิ่งนุ่มๆรองศีรษะไม่ให้ถูกกระแทก 3. จัดผู้ป่วยให้อยู่ในท่าพักโดยนอนตะแคงซ้าย 4. จัดเสื้อผ้าผู้ป่วยให้หลวมๆโดยเฉพาะบริเวณลำคอ ไม่ควรจะรัดมากเกินไป 5. อยู่กับผู้ป่วยจนกว่าผู้ป่วยจะหยุดชัก หรือจนกว่าจะมีบุคลากรทางการแพทย์มาช่วยเหลือ
การปฐมพยาบาล ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุการชัก โดยการจัดท่าให้ผู้มีอาการชักนอนราบกับพื้น จับตะแคงศีรษะ ห้ามงัดปาก กด ยึดแขน ขา ไหล่ ห้ามกดปั๊มหน้าอก หากชักนานเกินกว่า 5 นาที หรือมีอุบัติเหตุจากการชัก เช่น มีแผลแตก แขน ขาหัก กระดูกข้อต่อเคลื่อนหลุด ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันทีนะครับ
การยกและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย หลักการที่จะต้องยึดถือเสมอ เมื่อจะทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย 1. อย่าเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยไม่จำเป็น ยกเว้นอาการไม่ปลอดภัย หรือสถานการณ์ที่เกิดเหตุไม่ปลอดภัย 2. ห้ามเคลื่อนย้ายผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่กระดูกสันหลัง โดยไม่ได้ดามกระดูกก่อน 3. ห้ามเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยที่ยังไม่ได้แก้ไขส่วนที่บาดเจ็บ 4. ห้ามทิ้งผู้ป่วยที่หมดสติอยู่เพียงลำพัง เพราะผู้ป่วยจะแย่ลงเมื่อไหร่ก็ได้ 5. ห้ามทำให้ผู้ป่วยบาดเจ็บมากขึ้น 6. ห้ามทำในสิ่งที่ไม่รู้หรือไม่แน่ใจ ในกรณีที่ไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไร อย่าตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ไม่รู้โดยเด็ดขาด การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเล็กน้อยหรือรู้สึกตัว ผู้ช่วยเหลือ1คน 1. ท่าประคองเดิน 2. การอุ้ม ผู้ช่วยเหลือ2คน การประคองเดิน การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บรุนแรงหรือไม่รู้สึกตัว ผู้ช่วยเหลือ1คน 1. ท่าลาก 2. ท่าอุ้มแบก ผู้ช่วยเหลือ 3-4 คน การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บที่กระดูกสันหลังหัก
ท่าประคองเดินคนเดียว การประคองเดินใช้สำหรับผู้ป่วยที่รู้สึกตัวดี และพอจะช่วยตัวเองได้ ไม่มีกระดูกขาหรือกระดูกสันหลังหัก และผู้ป่วยตัวใหญ่ๆพอกับผู้ช่วยเหลือ ต้องให้ผู้ป่วยเดินนำหน้าเสมอ ผู้ช่วยต้องคอยมองเท้าของผู้ป่วย เพื่อป้องกันผู้ป่วยล้มลง ท่าประคองเดินสองคน ถ้ามีผู้ช่วยสองคน และผู้ป่วยพอช่วยตนเองได้ ก็จะสามารถประคองเดินได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ท่าอุ้ม ถ้าผู้ป่วยตัวเล็กกว่าผู้ช่วยมาก และไม่มีกระดูกหักที่ใด ๆ การอุ้มจะเป็นการเคลื่อนย้ายที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยผู้ช่วยเหลือ2คน การยกและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยคน2คน ใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยตัวใหญ่ อุ้มคนเดียวไม่ไหว ไม่มีกระดูกส่วนใดหัก ผู้ยกจะต้องแน่ใจว่าสามารถยกเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ไหว ท่าอุ้มผู้ป่วยหน้าหลัง การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยผู้ช่วย2คน คนหนึ่งอยู่ด้านหน้าอีกคนหนึ่งอยู่ด้านหลัง จะทำได้สะดวกมากกว่า ขั้นแรกต้องพยุงผู้ป่วยขึ้นมาอยู่ในท่านั่ง ผู้ช่วยคนที่1ประคองด้านหลังของผู้ป่วย โดยสอดแขนเข้ามาจับแขนของผู้ป่วยด้านหน้า ผู้ช่วยคนที่2สอดแขนเข้าใต้ข้อพับเข่าของผู้ป่วย แล้วลุกขึ้นยืนพร้อมกัน ถ้ายกผู้ป่วย3คน หากผู้ป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้เลย และผู้ป่วยตัวใหญ่มาก จำเป็นต้องใช้ผู้ช่วยเหลือมากกว่า2คน การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยใช้ผู้ช่วย3คน ผู้ช่วยเหลือทั้งหมดจะยืนข้างตัวผู้ป่วยข้างเดียวกัน คนที่ยืนตรงตำแหน่งศีรษะของผู้ป่วย จะเป็นคนให้สัญญาณ เมื่อดูว่าผู้ช่วยทุกคนพร้อมแล้ว ทุกคนจะยกผู้ป่วยพร้อมกัน และเดินไปในทิศทางเดียวกัน ถ้ายกผู้ป่วยโดยคน4คน การยกและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยใช้คนมากขึ้น จะช่วยให้ผู้ป่วยปลอดภัยมากขึ้น ถ้ามีคนช่วยหลายคน อาจแบ่งคนช่วยมาอยู่ทั้งสองข้างของผู้ป่วย โดยใช้หลักการและขั้นตอนเช่นเดียวกันกับการยกผู้ป่วยโดยใช้ผู้ช่วย3คน
สาระน่ารู้ การปฐมพยาบาลกระดูกหักแผลเปิดและแผลปิด
ปกติอุบัติเหตุที่ทำให้กระดูกหักได้อะค่ะมันจะต้องเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงมาก เช่นอุบัติเหตุจราจร ขับรถหรือขับมอเตอร์ไซค์เจอบ่อยมากนะคะ หรือว่าอุบัติเหตุที่ตกลงมาจากที่สูง เช่นตกบันไดมักจะเจอในคนอายุเยอะที่เขาแบบก้าวไม่ค่อยคล่อง แล้วก็จะตกที่สูง แล้วก็ทำให้กระดูกหัก กระดูกหักเนี่ยมีใหญ่ๆเนี่ย2แบบค่ะ แบบหนึ่งคือหักแล้วไม่มีแผลเปิด กับอีกแบบหนึ่งคือเป็นหักแต่มีแผลเปิดนะคะ กระดูกหักแบบปิดเนี่ยวิธีการสังเกตง่ายๆก็คือ 1 ระยางส่วนนั้นเนี่ยจะสั้นกว่าอีกข้างหนึ่งค่ะ ให้เปรียบเทียบกันเลย 1 คือสั้นกว่า 2 คือมันจะบวมกว่าเยอะมาก แล้วก็เหมือนจะเป็นรอยมุมมีความบวมทั้งเนื้อเยื่อที่อยู่ข้างบน แล้วก็เป็นรอยบวมจากที่กระดูกมันผิดรูปอะค่ะ เนี่ยคือกระดูกหักแบบปิดส่วนกระดูกหักแบบเปิดเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ชัด2อย่างจริงๆก็คือเห็นเป็นกระดูกออกทิ่มออกมาเลยค่ะ หรือว่า2ก็คือบางทีอาจจะเห็นเป็นเหมือนเขาเรียกว่าแฟตโกบูหรือว่าเป็นก้อนไขมันที่ออกมาจากส่วนกระดูกอะค่ะ ไหลออกมาจากแผลให้เห็น ก็จะช่วยให้เห็นชัดเจนขึ้นว่าเป็นกระดูกหักแบบเปิดค่ะ กระดูกหัก แบบเปิดเนี่ยค่ะ มันมีความรุนแรงที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือมันมีโอกาสที่จะมีความดันตกหรือช็อกได้ ยิ่งถ้าเป็นกระดูกใหญ่ๆ เช่นกระดูกเชิงกราน หรือว่ากระดูกขาท่อนบนนะคะ พอมันหักแล้วมันเปิดเนี่ยเลือดมันจะไหลไม่หยุดออกมาเรื่อยๆ พอมีเลือดไหลเยอะก็จะมีอาการช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลที่ดีที่สุดก็คือต้องรีบ ห้ามเลือดแล้วก็พามาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นกระดูกใหญ่มาก เป็นกระดูกแค่ขนาดเล็กๆ ก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้มีการติดเชื้อค่ะ ติดเชื้อแล้วมันจะติดเชื้อยาวเลย พอติดเชื้อยาวในกระดูกมันจะไม่ต่อเชื่อมกันปกติอะค่ะ ก็จะทำให้เป็นโรคเรื้อรังไป ติดเชื้อเรื้อรัง
กระดูกหักคือภาวะที่กระดูกได้รับแรงกระแทกมากจนเกินไป ส่งผลให้กระดูกไม่สามารถรองรับน้ำหนักจากแรงดังกล่าวได้ และเกิดการหักก่อให้เกิดอาการปวด เสื่อมสมรรถภาพในการทำงาน รวมทั้งมีเลือดออก และได้รับบาดเจ็บบริเวณรอบๆกระดูกที่ได้รับแรงกระแทก ซึ่งกระดูกหักสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน ประเภทแรกเรียกว่ากระดูกหักแบบปิด คือการที่มีกระดูกหักอยู่ภายใน แต่ผิวหนังภายนอกนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากการที่ระยางส่วนที่บาดเจ็บจะสั้นกว่าอีกด้าน และจะมีอาการบวมบริเวณกระดูกที่หักค่ะ กระดูกหักอีกประเภท คือกระดูกหักแบบเปิด คือการที่กระดูกที่หักนั้นทิ่มผิวหนังออกมา หรือได้รับบาดเจ็บจนผิวหนังเปิด เราจะสามารถสังเกตได้ชัดจากบาดแผลว่ามีกระดูกที่หักทิ่มออกมา หรือเห็นกระดูกบริเวณแผล และอาจมีก้อนไขมันที่เรียกว่าแฟตกูบูไหลออกมาจากบริเวณกระดูกที่หักได้
สำหรับการปฐมพยาบาลผู้ที่มีกระดูกหักแบบปิดเนี่ยง่ายๆเลยคือพยายามพยุงให้เขาอยู่กับที่ให้มากที่สุดอย่าขยับเคลื่อนอะไรเลย แล้วก็พามาโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่า กระดูกหักแบบเปิดเนี่ยมีความสำคัญตรงที่เราต้องดูแลกระดูกส่วนที่มันทะลุออกมาจากผิวหนังด้วย ก็คือพอกระดูกมันหักแล้วทะลุออกมาเนี่ยมันจะขาดความชุ่มชื้น เพราะว่าอากาศภายนอกเนี่ยมันมีความชื้นไม่เพียงพอ เรามีความจำเป็นต้องล้างแผลให้สะอาด ถ้าเกิดว่ามีน้ำเกลือขวดน้ำเกลืออยู่ที่บ้านก็ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำแล้วก็ห่อกระดูกส่วนที่มันทะลุออกมาไว้ค่ะ การปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บที่มีกระดูกหักแบบเปิดนะคะสำคัญอย่างแรกที่แนะนำไปก็คือจะต้องดูเรื่องช็อกค่ะ ก็คือให้พยายามห้ามเลือดก่อน วิธีการห้ามเลือดก็คือให้เอา มือเอาผ้าสะอาดเนี่ยจับอุดตรงแผลให้แน่น ถ้าเกิดว่าเลือดหยุดแล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็ให้พยายามเอาน้ำสะอาดหรือว่าน้ำเกลือเนี่ยไปล้างบริเวณกระดูกตรงนั้นให้สะอาด อันนี้คือในกรณีที่เราจะโทรตามรถพยาบาลมารับนะคะ แต่ถ้าไม่ได้มีรถพยาบาลก็คือให้รีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ ก็คือเอาน้ำเกลือล้างให้สะอาด แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำเกลือ แล้วก็ห่อบริเวณกระดูกที่มันทะลุออกมาค่ะ แล้วก็ส่วนการลดการปวดเนี่ยเราสามารถช่วยคนไข้หรือผู้ประสบเหตุได้ด้วยการเอาไอซ์แพ็คอะค่ะ หรือว่าน้ำแข็งประคบตรงส่วนที่ใกล้ส่วนที่กระดูกหักมาให้มากที่สุด เพื่อจะให้เขารู้สึกเย็น แล้วก็จะชา แล้วก็จะลดอาการปวดได้ อีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือให้ยกขาหรือว่าบริเวณระยางที่มีการหักอะค่ะให้อยู่สูงกว่าตัว เพื่อให้เลือดมันไหลกลับจะได้ไม่บวมเยอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเกิดว่า ระยางส่วนปลายถัดจากที่กระดูกหักเนี่ยมีแหวนหรือมีเครื่องเพชรอะไรเนี่ยต้องเอาออกให้หมด เพราะว่าถ้ามันบวมแล้วเนี่ยทีหลังมันจะเอาออกยาก แล้วก็อาจจะต้องแบบถึงขั้นตัดแหวนหรือว่าของมีค่าของคนไข้อะค่ะ รีบเอาออกเร็วจะดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดเราไปถึงแล้วเจอผู้ป่วยอาการช็อกสังเกตได้ง่ายๆก็คือ 1 คือเห็นเลือดออกปริมาณมากรอบๆตัวผู้ป่วย 2 ก็คือผู้ป่วยจะดูซีดเหงื่อแตกตัวเย็นนะคะ ข้อแนะนำใหม่ที่เขาแนะนำเนี่ยคือให้หยุดเลือดตรงนั้นก่อนนะคะ หยุดเลือดตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยให้โทรหา 1669 เพื่อให้รถโรงพยาบาลไปรับ เพราะว่ารถโรงพยาบาลเนี่ยจะมีน้ำเกลือเพื่อช่วยพยุงเรื่องอาการช็อกเบื้องต้น แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการขัน หยุดเลือดเพื่อไม่ให้เลือดมันไหลออกเยอะค่ะ
วิธีการปฐมพยาบาลสำหรับผู้ป่วยที่กระดูกหัก หากเป็นกระดูกหักแบบปิด สามารถทำการปฐมพยาบาลได้ด้วยการพยุงอวัยวะส่วนที่บาดเจ็บให้อยู่กับที่ ไม่เคลื่อนไหวมาก แล้วรีบพาผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล หรือรีบโทรแจ้ง 1669 แต่หากเป็นกรณีที่กระดูกหักแบบเปิด ให้รีบโทรแจ้ง 1669 และทำการปฐมพยาบาลด้วยการล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือ จากนั้นก็ให้นำผ้าสะอาดชุบน้ำหรือน้ำเกลือ แล้วห่อกระดูกส่วนที่ทะลุออกมา หากในกรณีที่ผู้ป่วยมีการเสียเลือดมาก ให้ผู้ช่วยเหลือรีบทำการห้ามเลือดเพื่อป้องกันอาการช็อก ด้วยการนำผ้าสะอาดมากดปิดไว้บริเวณบาดแผล เพื่อให้เลือดหยุดไหล ในส่วนของการลดอาการปวดของผู้ป่วยนั้น สามารถทำได้ด้วยการประคบเย็นใกล้บริเวณบาดแผล ซึ่งก็จะช่วยให้เกิดความเย็นและชาบริเวณบาดแผล นอกจากนั้นก็ยังสามารถลดอาการปวดได้ด้วยการยกอวัยวะที่มีการบาดเจ็บให้อยู่สูงกว่าลำตัวค่ะ
การขันชะเนาะเพื่อช่วยห้ามเลือดเนี่ยค่ะจะมีประโยชน์คือต้องขันให้ถูกวิธี การขันให้ถูกวิธีหมายถึงว่าจะต้องห้ามไม่ให้มีหลอดเลือดแดงไปเลี้ยงเนื้อเยื่อบริเวณนั้นเลย เพื่อให้หยุดเลือดไหล ถ้าเกิดว่าเราห้ามไม่ถูกวิธีก็คือว่าขันชะเนาะด้วยแรงที่ไม่พอค่ะ มันจะกลายเป็นหยุดแค่หลอดเลือดดำแต่เลือดแดงยังไปอยู่ เพราะฉะนั้นเลือดตรงนั้นเนี่ยจะคั่งบวมแล้วก็มีเลือดออกมากขึ้นค่ะ การที่พอเห็นกระดูกหักแบบเปิด แล้วก็รีบไปปฐมพยาบาลโดยการดึงให้มันกลับมาอยู่รูปเดิมเนี่ยค่ะไม่แนะนำให้ทำสำหรับบุคคลทั่วไป เพราะว่าจริงๆแล้วเวลากระดูกหักเนี่ยเราจำเป็นต้องตรวจก่อนว่าเขามีการบาดเจ็บทางหลอดเลือด หรือว่าบาดเจ็บทางเส้นประสาทร่วมด้วยหรือเปล่า ถ้ามีแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะสามารถดึงได้แล้วค่อยตรวจซ้ำแต่ถ้าไม่มีแปลว่าหลอดเลือดกับเส้นประสาทเขาดีเราไม่ควรจะไปยุ่งกับบริเวณนั้น เพราะการไปยุ่งกับแผลหรือว่ากระดูกหักเนี่ยอาจจะทำให้มีเส้นประสาทหรือหลอดเลือดที่บาดเจ็บมากขึ้นได้ค่ะทำให้คนไข้เนี่ยอาจจะเสียอวัยวะส่วนนั้นไปเลย การปฐมพยาบาลไม่ถูกวิธีเนี่ย ก็คืออย่างเช่นว่าเราไปขันชะเนาะแล้วทำให้เลือดคั่งหรือว่าหลอดเลือดแดงมันยังไหลอยู่เนี่ยก็มีโอกาสจะทำให้บริเวณนั้นบวมมากขึ้น ซึ่งอย่างที่บอกคือมันจะทำให้เสียอวัยวะส่วนนั้นไปได้เลย หรือว่าถ้าเรารีบไปดึงให้มันเข้ารูปทันที จนกระทั่งมันไปตัดขาดเส้นประสาทหรือเส้นเลือด พอใช้เวลานานๆนี้มันรักษาไม่ทันแล้วอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนั้นเนี่ยไม่มีเลือดไปเลี้ยงในเป็นระยะเวลานาน หรือว่าไม่มีเส้นประสาทไปเลี้ยงเป็นระยะเวลานานทำให้คนไข้เนี่ยพิการหรือว่าเสียอวัยวะส่วนนั้นไปได้ ถ้าเคลื่อนย้ายไม่ถูกวิธีก็คือ การขยับ บริเวณที่มีกระดูกหัก โดยไม่จำเป็นเนี่ยมีโอกาสทำให้กระดูกที่หักอยู่นั้นน่ะมันไปตัดขาดเส้นหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำแล้วก็เส้นประสาทนะคะอย่างแรกอย่างที่สองก็คือมันพอกระดูกหักแล้วมันไม่ได้ล้างทำความสะอาดก่อนที่จะถูกเอากลับเข้าไปในแผลทำให้มีแผลมีการติดเชื้อมากขึ้นมันก็คือมีโอกาสทำให้เสียขาบริเวณนั้นหรืออวัยวะนั้นไปได้เลยค่ะ
การขันชะเนาะนั้นควรทำด้วยวิธีการที่ถูกต้อง เพราะถ้าหากขันชะเนาะไม่ถูกต้องก็ไม่สามารถช่วยห้ามเลือดได้ และอาจจะทำให้บาดแผลนั้นเกิดการบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยละค่ะ นอกจากนั้นการดึงกระดูกให้กลับมาในลักษณะเดิมนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะอาจจะทำให้เส้นประสาทหรือหลอดเลือดบริเวณนั้นเสียหายได้ อาจส่งผลร้ายแรงถึงขั้นทำให้ผู้บาดเจ็บนั้นต้องสูญเสียอวัยวะส่วนนั้นไปได้เลยทีเดียวละค่ะ